ค่ะทุกคนวันนี้น้องน้ำใจก็จะมาทำเมนูง่ายๆ จากนมโรงเรียนนะคะ นั่นก็คือบิงซูนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นนมโรงเรียนใส่กับเฮลซ์บลูบอยนะคะ แล้วก็มี ใส่กล้วยด้วยรอบๆ อันนี้ก็คือสะระแหน่นะคะสะระแหน่ค่ะ แล้วก็ซีเรียลก็เอามาตกแต่งหน้าอะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีกุ้งคั่วฝีมือแม่ของน้องน้ำใจเองนะคะทุกคน อันนี้คือถ้วยของแม่แอล
เอ่อเราก็ต้อง เอานมเป็นกล่องนะคะ ไปใส่ช่องฟิตก่อนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้มัน
เซตตัวให้แข็งเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาออกมา แล้วก็มีเฮลซ์บลูบอยผสมนะคะ
นี่
ใช่ไหมคะ
น่ารับประทานค่ะ
เฮลซ์บลูบอยนี่ใส่ตามที่เราชอบเลยนะ
อืม อร่อยมากค่ะ ก็มีใบนี้ด้วย
คือแบบว่าทุกวันของเรา ก็จะทดลองโน่นนี่นั่นได้ตลอด
ใบสะระแหน่นะคะ อร่อยมากค่ะ
ถือกล้องไว้นิดนึงนะ จับไว้หน่อยแป๊บนึง จับอย่างนี้แหละ
แม่จะไปไหนคะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเราใช้ที่นี้ อย่างนี้นะเพราะว่า คือถ้ามีแค่นี้ก็
อืม
เสร็จสรรพบิงซูได้เลยนะคะ ซึ่งจริงๆถ้ามีอะไรก็ใส่ไปได้เลย แต่ทีนี้ที่บ้านมีอยู่แล้วก็ ก็ใส่เข้าไปก็อร่อยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแนะนำเมนูเด็ดอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามกันเลย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์
กด subscribe ช่อง
ให้ด้วยนะคะ Namjai Rabbit
ไปละจ้า